กานต์วิภากร แอดมิดโรงพยาบาลด่วนหลังวูบหมดสติกลางดึก เสกโลโซดูแลใกล้ชิด ทำเอาแฟนคลับแห่ให้กำลังใจกันยกใหญ่เมื่อกานต์วิภากร ภรรยานักร้องดังเสกโลโซต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนหลังมีอาการวูบหมดสติกลางดึก ล่าสุดเสกโลโซได้โพสต์ภาพของภรรยาขณะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล พร้อมระบุข้อความว่ากานต์ป่วยอีกแล้ว และหลังจากนั้นทางด้านของกานต์วิภากรก็ได้มาอัปเดตอาการเพิ่มเติมในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าแอดมิดกลางดึกร่างกายย่ำแย่จริงๆอายุเยอะแล้วเราต้องทำงานให้น้อยลงจริงๆเหรอเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะทั้งวูบบ่อยๆทั้งอ้วกทั้งเพลียทั้งเครียดสะสมไม่รู้จะอยู่ทันได้เห็นความสำเร็จของลูกทั้ง3ไหมอันนี้แหละที่เรากังวลมากเขา3คนคือชีวิตของกานต์แม่รักเสือกวางลอนดอนและห่วงกังวลใจไปหมดลูกรักของแม่ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กานต์หายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก